วายเชื่อมมาอีกแล้ว344ค่ะรู้เรื่องค่ะโอ้โหอักษรแดงเปิดมาอีก332ค่ะจังหวะนี้ก้อนโตๆก้อนนี้จัดมาแบบสวยงามค่ะโอ้โหเอาเรื่องค่ะจัดมาแบบนี้เท่าไหร่คะโอ้โหจัดไปเลยค่ะ1,426
One, two, three.
สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะ วันนี้ก็มาพบกับน้องอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้น้องจะพาพี่ๆทุกคนไปรีวิวเกมเส้นทางมาจองเว2นะคะ เกมเก่าแจกดีของเรานั่นเองนะ ก็ก่อนจะเข้าไปรับชมหรือรับฟังนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้องด้วยนะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปกดเริ่มเกมกันเลยนะคะพี่ๆไปดูรอบสูงสุดกันเลยนะคะ รอบสูงสุดของมาจองเว2นะคะ คือรอบ 1,000 นะคะพี่ๆรอบต่ำสุดเลยนะคะ คือรอบ1รอบใจของเรานั่นเองนะ วันนี้น้องขอเปิดหน้าไปที่รอบน้อยๆเลยแล้วกันนะคะ ขอเปิดหน้าไปที่รอบ4เลยค่ะ ไปจัดไปตามกันได้นะคะ ไปกด auto สัก10หมุนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะพี่ๆจังหวะนี้โอ้โหยังไงกด auto แล้วมาไม่มาจังหวะนี้ไหลไม่ไหลโอ้โหยังไม่ไหลเลยนะคะ ก็เล่นได้เรื่อยๆนะคะพี่จังหวะนี้ยังไงคะเปิดหน้ามาโอ้โหยังไง2ขีดเปิดมาอีก 0.20 ค่ะจัดไปค่ะคูณ2ไหลมาอีก10ค่ะจังหวะนี้นาวายเชื่อม5จุดมาอีก528ค่ะจังหวะนี้คูณ5ค่ะก้อนโตก้อนนี้จัดมาแบบสวยงามค่ะโอ้โหเอาเรื่อง529นะคะไปกันต่อค่ะจังหวะนี้โอ้โหยังไงคะไหลเต็มข้อล่อเต็มคาราเบลอีกหรือเปล่านะโอ้โหยังไม่มานะคะพี่ๆจังหวะนี้2จุดเปิดหน้ามาอีก2จัดไปค่ะนาวายเชื่อม2ขีดไหลยาวๆมาอีก10ค่ะไหลกันยาวๆ5ขีดเปิดหน้ามาอีก17จังหวะนี้นาวายเชื่อมอักษรจีนเปิดมาอีก520ค่ะจัดกันยาวๆ2ขีดเปิดมาอีก9ค่ะโอ้โหรู้เรื่องค่ะ2จุดเปิดหน้ามาอีก12ค่ะจังหวะนี้โอ้โหก้อนโตก้อนนี้นะคะจัดมาแบบสวยงามพระราม8 571ค่ะไปกันต่อค่ะจังหวะนี้โอ้โหยังไงคะล่วงเต็มข้อไหลเต็มคาราเบลนะคะก็ขอขยับไปที่รอบ6เลยละกันนะคะพี่ๆมาค่ะรอบ6รอบใจวันนี้นะคะโอ้โหยังไงคะใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเต็มคาราเบลอีกแล้วค่ะโอ้โหยังไง5ขีดเปิดหน้ามาอีก3ค่ะจัดกันยาวๆค่ะ2ขีดเปิดหน้ามาอีก45ค่ะจังหวะนี้3จุดไหลยาวๆมาอีก576ค่ะจัดไปค่ะจังหวะนี้ก้อนโตก้อนนี้นะจ๊ะจัดมาอีกแล้วหูรางวัลเมกะ625เลยนะคะพี่ๆไหลเต็มข้อล่อเต็มคาราเบลเลยนะจ๊ะไปโอ้โหจังหวะนี้ยังไงคะไหลเต็มข้อล่อเต็มคาราเบลอีกแล้วโอ้โหยังไม่มาอีกแล้วพี่โอ้โหยังไง2ขีดเปิดหน้ามาอีก1ค่ะจังหวะนี้2จุดเปิดมาอีกแล้ว57จัดกันยาวๆค่ะอักษรจีนคูณ3มาอีก54โอ้โห3จุดเปิดหน้ามาคูณ5มาอีก120ค่ะ5จุดเปิดหน้ายาวๆมาอีก555ค่ะจังหวะนี้ก้อนโตก้อนนี้นะจ๊ะจัดมาอีกแล้วสวยงามพระราม8 788นะคะพี่ๆรู้เรื่องกับเบื้องแตกแล้วนะคะไปกันต่อค่ะจังหวะนี้โอ้โหยังไงคะสร้างเรื่องสร้างตำนานอีกแล้วนะคะ จังหวะนี้ไหลมาอีกแล้ว84ค่ะโอ้โหยังไง5ขีดเปิดหน้ามาอีก511โอ้โหยังไงคะจังหวะนี้ล่วงเต็มข้อล้อเต็มแข้งค่ะก้อนโตก้อนนี้จัดมาอีกแล้วค่ะจัดมาแบบนี้ค่ะ604นะคะรู้เรื่องเลยค่ะพี่ๆไปจัดไปตามกันได้นะจ๊ะบอกเลยนะว่าวันนี้มาจองเวส2ของเรานะคะแตกดีแตกจริงนะคะ ไปกันต่อค่ะก็ขอขยับไปที่รอบ8รอบใจเลยนะคะกดออโต้ออใจไปเลยค่ะ จังหวะนี้ยังไงคะรอบ8รอบใจของเราโอ้โหยังไงคะสร้างเรื่องสร้างตำนานอีกหรือเปล่านะคะตำนานมาจองเวส2ของเรานะคะรีบมาตามกันได้นะคะพี่ๆจังหวะนี้อักษรจีนคูณ2มาอีก4ค่ะรู้เรื่องค่ะ5จุดคูณมาอีก110ค่ะจังหวะนี้ยังไงคะเปิดหน้ามา5ขีดไหลยาวๆมาอีก188ค่ะอีต่อเปิดหน้ามาอีก750โอ้โหยังไงคะ2จุดเปิดหน้ามาอีก60รู้เรื่องค่ะจัดไปค่ะก้อนโตก้อนนี้นะจ๊ะจัดมาอีกแล้ว119ค่ะ ไปกันต่อค่ะจังหวะนี้โอ้โหยังไงคะ2จุดเปิดหน้ามาอีก7ค่ะไหลกันยาวๆค่ะอักษรจีนเปิดหน้ามาอีก4ค่ะจังหวะนี้5จุดเปิดมาอีก110ค่ะ ไปกันต่อค่ะหน้าวายเชื่อม2ขีดมาอีก188คูณ5จัดไปวายเชื่อม อีกรอบมาอีก750โอ้โห5จุดไปต่ออีก60โอ้โหไหลเต็มข้อล่อเต็มคาราเบลเลยนะคะพี่ๆก้อนโตก้อนนี้จัดวัดเด็ดค่ะ1119นะคะ ไปกันต่อค่ะจังหวะนี้ยังไงคะไหลเต็มข้อล่อเต็มคาราเบลอีกแล้วค่ะโอ้โหยังไงคะอักษรจีนเปิดหน้ามาอีก2ค่ะจังหวะนี้ไหลยาวๆ2ขีดเปิดหน้ามาอีก9ค่ะ ไหลเต็มข้อล่อเต็มแข้ง2จุดเปิดมาอีก57ค่ะจังหวะนี้5ขีดเปิดหน้ามาอีก120ค่ะหน้าวายเชื่อมอักษรจีนมาอีกแล้ว780โอ้โหรู้เรื่องค่ะพี่ ก้อนโตก้อนนี้จัดมาแบบสวยงามพระราม8โอ้โห969นะคะ ไปกันต่อค่ะเล่นกันยาวๆค่ะจังหวะนี้บอกเลยยิ่งขยับยิ่งปังนะคะพี่ๆไม่เชื่อก็ลองตามมาได้นะ มาค่ะเปิดหน้ามา scatter ของเราก็เข้ามา3ตัวติดเลยนะคะก็ได้ไปเลย10หมุนฟรีเท่านั้นนะคะ ไปกดเริ่มเกมกันเลยนะคะพี่จังหวะนี้โอ้โหมังกรของเรายังไงคะ5ขีดเปิดหน้ามาอีก2ค่ะจัดไปค่ะ3จุดไหลยาวๆมาอีก76ค่ะจังหวะนี้โอ้โหยังไงไหลเต็มข้อล่อเต็มคาราเบลค่ะ จังหวะนี้มังกรของเรายังไงคะเข้าไม่เข้าจังหวะนี้2ขีดเปิดหน้ามาอีก4ค่ะไหลกันยาวๆสอนจีนไปต่ออีก64ค่ะโอ้โหรู้เรื่องค่ะจังหวะนี้ก็ไหลเต็มข้อล่อเต็มคาราเบลอีกแล้วนะคะพี่ก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้องด้วยนะ ไปค่ะจังหวะนี้โอ้โหยังไงคะไหลเต็มข้อล่อเต็มคาราเบลอีกแล้วนะคะพี่ไปจัดไปตามกันได้นะอักษรจีนเปิดหน้ามาอีก8จังหวะนี้นะ3จุดไปต่ออีก51ค่ะโอ้โหยังไงคะ5จุดเปิดหน้ามาอีก691หน้าวายเชื่อมมาอีกแล้ว344ค่ะรู้เรื่องค่ะโอ้โหอักษรแดงเปิดมาอีก332ค่ะจังหวะนี้ก้อนโตๆก้อนนี้จัดมาแบบสวยงามค่ะโอ้โหเอาเรื่องค่ะจัดมาแบบนี้เท่าไหร่คะโอ้โหจัดไปเลยค่ะ1426ค่ะ ไปกันต่อค่ะจังหวะนี้ไหลยาวๆค่ะไหลเต็มข้อรอเต็มคาราเบล2ขีดเปิดหน้ามาอีก 0.80 ค่ะ5ขีดเปิดมาอีก 9.60 จัดไปค่ะ2ขีดไหลยาวๆมาอีก 12 ค่ะ จังหวะนี้ก็เข้าเต็มข้อรอเต็มคาราเบลเลยนะจ๊ะพี่ๆไปจัดไปตามกันเลยนะจ๊ะ จังหวะนี้โอ้โหยังไงคะสร้างเรื่องสร้างตำนานมังกรของเรายังไงคะ5จุดเปิดหน้ามาอีก9ค่ะจัดกันยาวๆค่ะ5ขีดไหลมาอีก259ค่ะโอ้โหยังไงคะจังหวะนี้ก้อนโตก้อนนี้นะจ๊ะจัดมาแบบจุกๆค่ะจัดมาอีกแล้ว268นะคะพี่ๆ ไปกันต่อค่ะ ตาสุดท้ายของเราแล้วนะคะวันนี้โอ้โหยังไงคะมังกรยังไม่มานะคะรางวัลรวมวันนี้นะคะก็บวกมา 1,909 นะคะพี่ๆไปค่ะจังหวะนี้นะคะโอ้โหยังไงบอกเลยนะคะยิ่งเล่นดอกต่ำก็ปังได้นะคะพี่ๆวันนี้ก็ขอขยับไปที่รอบ10รอบใจเลยนะคะกดออโต้ออใจไปเลยนะคะ จังหวะนี้โอ้โหยังไงยิ่งกดยิ่งปังยิ่งเล่นก็ยิ่งรวยนะจ๊ะพี่ๆไปค่ะใครอยากรวยก็ตามมานะ2จุดเปิดหน้ามาอีก6ค่ะจัดไปค่ะ5ขีดไหลยาวๆมาอีก10ค่ะจังหวะนี้อักษรจีนเปิดมาอีก129ค่ะโอ้โหยังไงคะ3จุดเปิดมาอีก907โอ้โหจัดไปค่ะ2ขีดไหลยาวๆมาอีก92ค่ะ ไหลเต็มคอรอเต็มแข้งค่ะก้อนโตก้อนนี้จัดมาอีกแล้ว1,145นะคะ ไปกันต่อค่ะจังหวะนี้โอ้โหไหลเต็มข้อรอเต็มคาราเบลค่ะไหลดีแบบนี้ยังไงคะสร้างเรื่องสร้างตำนานอีกแล้วนะคะ scatter ของเรายังไม่มานะคะพี่จังหวะนี้ไหลเต็มข้อค่ะ2ขีดเปิดหน้ามาอีกแล้วค่ะไหลยาวๆค่ะ scatter ของเราก็เข้ามา2รอบติดเลยนะคะพี่ได้ไปเลย10หมุนฟรีเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะ3จุดเปิดหน้ามาอีก20จัดไปค่ะคูณ4 5ขีดเปิดมาอีก12ค่ะโอ้โหยังไงคะจังหวะนี้5จุดไหลยาวๆมาอีก216ค่ะจัดยาวๆไปอีก5ขีดเปิดหน้ามาอีก30ค่ะ ไปกันต่อค่ะก้อนโตก้อนนี้จัดมาแบบจุกๆโอ้โห278เอาเรื่องค่ะ ไปกันต่อค่ะจังหวะนี้ยังไง8รอบหมุนของเราโอ้โหมังกรของเราก็สร้างเรื่องสร้างตำนานสมชื่อเลยนะคะอักษรจีนเปิดหน้ามาอีก10จังหวะนี้คูณ4 3จุดไปต่ออีก116ค่ะไหลกันยาวๆ5ขีดเปิดหน้ามาอีก30คูณ10ค่ะ โอ้โหรู้เรื่องกับเบื้องแตกแล้วนะคะพี่ไปจัดไปตามกันได้นะจ๊ะบอกเลยว่ามาจองวันนี้นะ เล่นเวลานี้ก็แตกแบบปังๆเลยนะคะพี่ๆจัดไปค่ะ2ขีดเปิดหน้ามาอีก3ค่ะจังหวะนี้2จุดไหลยาวๆมาอีก72โอ้โหรู้เรื่องค่ะ3จุดเปิดหน้ามาอีก93ค่ะไหลไปค่ะ3จุดเปิดมาอีก1,200ค่ะ2ขีดไหลยาวๆมาอีก480โอ้โหยังไงคะจังหวะนี้ก้อนโตก้อนนี้จัดมาแบบจุกๆค่ะจัดมาอีก1,848นะคะ ไหลกันต่อค่ะไหลกันยาวๆค่ะ3รอบหมุนฟรีของเรานะคะมาจัดมาตามกันได้นะคะพี่ๆมาค่ะจังหวะนี้โอ้โหยังไงคะ5ขีดเปิดหน้ามาอีก12ค่ะไหลกันยาวๆจังหวะนี้5จุดเปิดหน้ามาอีก80ค่ะ จังหวะนี้อักษรจีนไหลยาวๆมาอีกแล้ว30ค่ะโอ้โหเอาเรื่องค่ะ ก้อนโตก้อนนี้จัดมาอีกแล้วโอ้โหยังไงคะ2,404นะคะพี่ๆ ไปค่ะจังหวะนี้3รอบหมุนของเรานะคะถ้าไม่มาน้องก็ขอพักไว้เท่านี้นะคะ จังหวะนี้ก็บวกมา 11,000 นะคะพี่ๆก็ฝากไว้เท่านี้นะคะก่อนจะไปก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะสวัสดีค่ะ
One, two, three.